สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
โอ้เมื่อ คลิปนี้น้ำเสียสีผ้าไปตามแนวทางเลขลุงพี่ต้อยเด้อค่ะเลขลางงวดว่างหันเพิ่นให้ลางขึ้นบนเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของคุณลุงพี่ต้อย ขอบคุณแนวทางเพิ่นเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทาง ค่ะ เดี๋ยว พอ เอ่อชลบุรีน้ำเชียกสิตามให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ เลข เพิ่นมามื้อนี้น้ำเชียกะเลยอัดไว้ เอ่อ สิไปปล่อยวันที่สิบเอ็ดเด้อค่ะ วันที่สิบเอ็ดค่ะ วันที่สิบเอ็ดน้ำเชียกะจะลงพอชลบุรีเด้อค่ะ กะสิ ยากแน่ค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังกะ มากินข้าวก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม อู้แม่ใหญ่คือกินคำใหญ่ฉบัน พูดอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อปู เด้อมาเด้อ
อ๋อปูค่ะ
เด้องานปาร์ตี้ อ๋อไอ้กระปูใส่กะปี้
งานปาร์ตี้
งานปาร์ตี้
โอ้อาจารย์ได้ผู้ละใหม่เลยค่ะ
ปาร์ตี้งานปาร์ตี้
อาจารย์งวดนี้เลขบนต้อง เป๊ะๆเด้อ
พ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วดิ
โอ
เรื่องมันซ้อมสอบมานะ
้
มีหอดตูดไก่สิเนี่ย
สองใบ
แมน
นี่ไกลมาไกลว่าง
ปาดตัวของแซ่บ
น้องพี่
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง
แน่
ค่ะ
นี่ดี
แค้นเข้า
อืม
มาเด้อขอเด้อ
มากินข้าวครับเด้อ
พ่อใหญ่อ้วนๆค่ะท่านผู้ชม
กินของกับออปู
อืม
มันก็หอข้าว
ออปูใส่บักบวบ
บ้านมึงเจ้าเคยได้กินคือทุกข่อยบ่
ได้เคยได้กินบ่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
อืม อ๋อปู
อ๋อยังไง
แซ่บแซ่บ
อะไรคือออปู
โอ้เฮาเอาถ้วยโฟมมาใส่เห็นบ่เนี่ย
น่ะ
อืม
อืม มันจังมันเลยล่าง
ถึงโฟมถึงมาโฟม
น้ำจิ้มอีหยังอั่น
ซี
น้ำจิ้ม
หอย
ฟู้ดน้ำจิ้มหอย
หอย
ใส่หอยทอด
โอ้เขาเขาเฮ็ดมาให้เฮาบ่
เฮานี่นะเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองค่ะ
โอ้เฮาเฮ็ดเอง
เขา
เขาเฮานี่ล่ะ
เขาดีละ
หมดมื้อพุ่นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชมพุ่น
สวัสดีค่ะ มาเด้อ
เจ๊ก๋วยเตี๋ยว
พอกันบ่มื้อเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแม่
พ่อ
ก็เดี๋ยวเอาบ่พ่อกันดีล่ะเอ้ย
ปองเส้นบอกว่าเห็นบ่
นะ
เจนไปซื้อมาเพิ่ม
จะซื้อเพิ่มอีก
เห็นบ่ว่าเอามาหลาย
แซ่บหลาย
เออ
ป๊าดค่ะท่านผู้ชม
อันเจ้าว่าเพิ่นย่องกินหรือว่าแซ่บอีหลีก็บ่ฮู้
ย่องกินแล้วเนาะของฟรี
ของพี่บ่เสียบกับบ่หย่องเลย
พ่อใหญ่ได้กินบ่
ฟองนี่สวย
กิน
แซ่บ
จานเปล่า
พ่อแซ่บอยู่ดีเนาะ
อืม
ข่อยจืข่อยน้ำซุปข่อยว่าแซ่บอยู่
ทำเฮ็ดขายกับพ่อได้ขายอยู่
อืม
แล้วมือ
จำบ้าง
ลังมือ
ล้างมือโอ้ยคือว่าจั่งซั้น
ตรงไปว่าลังมือ
เอาค่ะท่านผู้ชมมากินอ๋อปูนำกันค่ะ
ตัวนี้
มื้ออื่น
มันหยังเนี่ย
ต้องกิน
น้องบ่หลายมันก็บ่ได้กิน
เด้อมื้ออื่น มื้ออื่นนั่นค่อยสิเป็นมื้อเอาบุญเฮียนเนาะ ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเด้อค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเลขคุณลุงพี่ต้อยเนาะโอ้ยดันขึ้นบนค่ะ
ครับ แม่น
เสียดายมากค่ะท่านผู้ชม เพิ่นหวานบ่เคยเป็นจังซี่นะค่ะ เอาตามต่อตามกันไหมคันเลขมันหลายคู่ไปเบิ่งตัวชนนะคะท่านผู้ชม งวดนี้มาแล้วค่ะ งวดนี้มาแล้ว เอ่อเพิ่นบ่เฮ็ดแบบนี้ให้เด้อค่ะ เพิ่นประกบมาเลยค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า และ สามสองค่ะ สามสอง นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า ห้าเก้านี่ก็บ่ได้บ่เท่า
บ่ได้ครับ
พอบางพี่
แม่น
ดับคู่ ค่ะ เอาเลขดับกะ บ่มีในกองฉลากแต่ว่ามันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นเอามาตัด เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะมีเขามีหลุดเช่นกันเด้อค่ะท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดเช่นกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอ่อน้ำเชี่ยจะมีแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวบ่เท่า
ตัวเดียวครับผม
เพิ่นบ่ให้บอกมันบ่ว่าเอามาแต่ไส
แม่น
แต่ว่าน้ำเชี่ยรู้ว่ามาแต่ไสแต่ว่าอย่าไป เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์พร้อม เพิ่นว่าเขาดีดี มาฮอดน้ำเชี่ยกับ เอฟ ซี จักสิเป็นจั่งใด น้ำเชี่ยสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะตัวเดียวค่ะ เพิ่นว่าได้มารถออนซ่อนมีมีคนไปเอานำเพิ่นแต่ว่า เอ่อ จั่งใดล่ะ เพิ่นก็เว้าให้ฟังหลายอย่างอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นเลยโทรมาบอกน้ำเชี่ยค่ะ เพิ่นเลยโทรมาบอกน้ำเชี่ยเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะลองเอาไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ตัวเดียวค่ะ เพิ่นบ่รู้ว่าบนหรือล่างแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ตัวเดียว
แม่น
เลขวิ่ง ค่ะเพิ่นสิอยู่ใกล้ๆน้ำเชี่ยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นสิอยู่เลาะๆบ้านใกล้ๆน้ำเชี่ยนี่ล่ะ เพิ่นก็ว่าอย่าบอกไผเด้อน้ำเชี่ย ค่ะเพิ่นเป็นเลขสูตรเด้อค่ะเพิ่นเป็นเลขสูตร นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเลขพี่ต้อยเนาะค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ
ครับผม
เลขคุณลุงพี่ต้อย งวดนี้พี่ต้อยเพิ่นก็เด่นหนึ่งกับหกเนาะ
แม่น
ติดพี่ต้อยอยู่ดิ
ติดหนึ่ง
อืมถ้าออกหนึ่งสองนี่ คือสิมาดูแท้ สามสองเลยวะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะเลขล่าง คุณลุงพี่ต้อยค่ะ คุณลุงพี่ต้อย
อืมเอา
เอ้า
เนี่ย
อันนี้บ้านเลขที่ผู้ใดนี่คือเอามาติดเนี่ย
เต้น
โอ้มาน้ำเต็นสองหก
มาทั้งที่
หนึ่งหาหนึ่ง
อย่าเผลอเด้อ
อย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อใหญ่ว่า
คันมีคันมีเลขเขามานี่ออกดิ
วัดเป็นพ่อรวย
เลขเข้ามาในนี่
ถ้ารถแปลกๆเขามาก็ยังออกด่าทุกเกียร์
เนาะรถคนโอ้แม่ใหญ่น้องพี่เข้าปาก
โอ้ยหามึงเอ้ยกูคือปอเต้นสิว่าเนี่ย
น้ำเต้นเลือก
น้ำเต้น
ดื้อสิว่าเนี่ยอย่าไปเผลอเนี่ย
ห้าหนึ่ง
เขาให้สามตัว
สามสองหกค่ะ
หกตัวเพลินน่ะ
เนาะหกตัวพุ่นน่ะ
ได้หาหนึ่งเนี่ยมัน
เอาให้อยู่เด้ออีพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้ออื่นสิเฮ็ดบุญไปหาทำบุญไปหา
ลอตเตอรี่ใบใดมากก็บ่ได้จักใบ
เอาบุญเฮียน คมเลขไว้ให้แหน่เด้อเลข ให้พา เอฟ ซี เพิ่นถูกนะ คลิปนี้ก็จะออกอากาศพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยก็จะลงพอเอ่อชลบุรีนำเลขหลักสิบขึ้นค่ะ
ใบเดียว
มากินข้าวนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขเพิ่นมาก็เลยอัดไว้ค่ะ กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมขอปูค่ะ
เจ้าจำได้ว่าอยู่ดอนน่ะ
แต่ว่าจะซื้อบ้านเลขที่เจ้าของอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม
เลยได้เอาเงินนำไป
บ้านเลขที่สามร้อยยี่สิบ
ว่าเอาทะเบียนรถอันห้าเก้ามันบ่มันบ่มีก็เลยหกเก้า
เสียวสามศูนย์อยู่ ค่ะ ถ้ามาเบิ่งรถรับส่งพระเสียเอารถคันใดมื้ออื่นออกสามตัวเลย
เออแม่น
ห้าสี่สี่เลยเนาะ
แม่นไปรับพาใส่
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
เอาวัดกันเฮาบ่ว่าง